สวัสดีครับน้องเอมาแล้ว สวัสดีพ่อพี่น้องมิตรรักแฟนเพลงของน้องเอทุกผู้ทุกคนครับน้องเอมาแล้วมื้อนี้มา นี่ครับผม นี่ครับผม มากิน อ่าหมกปลาซิวแล้วก็ตำบักทั่วครับ เห็นบ่อืม กินยั่วๆจ้ากินยั่วๆจ้า ก่อนสิกินน้องเอจะมาร้องเพลงสู่ฟังครับน้องเอมักมักเพลงนี่พอได้ยินนั่น พอได้ยินใน YouTube ครับก็เลยมักเลย วาสนาสี่วาสัน <laughs> เกิดมาวาสนาดีล้น เกิดมาจนอายุสาวสี่จักเป็นหยังแล้วแนวข่อยมักแต่สีเรื่องมันเป็นจังสีข่อยสิเว้าสู่ฟัง อยู่ท่าแขกค่อยมีผัวสี่คน อยู่ของเซดอนก็สี่คนคือกัน หนีตะเลิดเปิดมาอยู่สวรรค์บ่นึกบ่ฝันว่าจะได้สี่คน โอ้ยวาสนา อยู่หลวงน้ำทาก็มีผัวตั้งสี่ มาอยู่บ่อแก้วก็มีแฟนอีกสี่มาชัยบุรีก็ได้สี่คือกัน สี่คนวาสนาสี่คน สี่คนวาสนาสี่คน <laughs> มวลลงมาขออภัยนะครับพี่น้องเพราะได้ยินเพลงนี้เดี๋ยวมันมัน มันถึกใจนะครับมันถึกใจเจ้าของเพราะว่า มักสีเลย <laughs> เอามาเด้อนักเรียนนักเรียนนักเรียน ผู้ใดมักสี่มักห้ามักหกก็ว่ากันไปนะครับแล้วตาผู้ใดสิเอาสิอันบ่เอาเด้อเขาบอกเพื่อนบอกว่าผัวเขาคือเป้าหมายพี่น้องจวดจวดจวดมา กินกันพี่น้อง สี่คนวาสนาสี่คน <laughs> พ่อได้บ้างเหรอน้องเอกก็มักครับน้องเอกมักมักมัก มากิน มาเด้อค่ะมาเด้อ ห้องเรียนหันษามาค่ะนักเรียนทุกคน มากินข้าวกับแม่พออนี่ หมกปลาซิวหมกปลาซิวหน่อย หมกปลาซิวพี่น้องแซ่บ นี่เนาะ ครับอี มะเขือ ผักเขือ เพิ่นบอกว่า ผู้ใดร้องเพลง ในภาคข่าวเรียกผัวผู้เฒ่า มักค่ะมักผัวเฒ่า ผัวเขาเนี่ยคือเป้าหมายเลย อืม ครับนี่ มาเด้อค่ะมาเด้อนักเรียนทุกคน ใบนา ยุย ตะขบมะขามหมามุ้ยโคล่าจิมมิ อึ่งอ่าง ลูกอ๊อดลูกฮวบลูกกบ มะเขียบ ผู้ใดอีก มะกอก ลูกปลา หมามุ้ยมาเลย ตำแย จ้า กินข้าวมันม่วนครับกินข้าวแซ่บๆกินข้าวร้องเพลงไปนั่ม ครับ คนก็คือกะทิอะล่ะยิ่งแก่ยิ่งมันมา อยากได้ผัวผู้เฒ่า หาฝรั่งน้องเอ๋เลยค่ะ น้องเอ๋โสด ตัวอันทำ สวยงาม นี่ยังก่ะ อืม โซลดี สี่คนก็ได้สี่คน <laughs> หมกปลาซิวแซ่บแซ่บพี่น้องของคนหองยังแซ่บ น้ำมันกล่อง หอม หอมดิน แซ่บ กินแล้วลูกค้ามาอีก มาเร็วมาเร็วมาเร็ว คุณแม่บ้านคุณแม่บ้านมาค่ะคุณแม่บ้าน คุณแม่บ้านจากฟินแลนด์มาเร็ว อันชันด้วยสวย คนนี้คนผ่านไหมครับ หนึ่งไม่มา หมกปลาซิว บ่ได้กินนอนละแซ่บแซ่บ ลงทงจบเกี่ยวข่าวแล้วช่วงนี้เนาะ ช่วงเกี่ยวข่าว หมกปลาซิวจำตัวแซ่บ
ปลาก่อน
อืม
เกี่ยวเขาเป็นปลาก่อน
อืม
เกี่ยวกันแล้วมันบ่นั่นก็ปลาก่อนนะคะ
งั้นเกี่ยวมีน้ำหาปลาความ
ต้มปลา ต้มปลาบ้านๆเนาะ
อืม ครับนะครับ หมกปลาซิวอยู่ๆอ่ะ ที่เป็นสีนี่ฮะ กินข้าวเว้าพื้น อยากได้ผัวเฒ่าอ่ะ ร้องเพลงผู้เฒ่ามันบอกว่า ถ้าร้องเพลงจะได้ผัวเฒ่าครับ งั้นกินข้าว ว่าได้จักเกลือ ร้องมาแล้วก็บ่ได้จักเกลือ เกิดมาดนวาสนาดีล้น เกิดมาดนจนอายุสาวสี่ จะเป็นหยังแล้วแนวข่อยมักแต่สีเรื่องมันเป็นจังสีข่อยสิเว้าสู่ฟัง อยู่อุดรคอยมีผัวสี่คน ไปอยู่อุบลคอยก็สี่คนคือกัน หนีตะเลิดเปิดไปอยู่ นครสวรรค์ บ่นึกบ่ฝันว่าจะได้สี่คน โอ้ย วาสนา อย่างลงหนา อย่างลงหนาวันนี้จังหวัดอะไรลงหนา สี่คนไปไซกับสี่คน สี่คนไปไซกับสี่คนหมู่เจ้าไปไซกับสี่คนแม่นบอ <laughs> กินข้าวเว้าพื้นสี่คน กินหลายก็บ่ดีพี่น้องอือ ข้าวเหนียว อยากนอน ต้องกินก่อนเพราะลูกค้าเขาจะเบิด ตอนช่วงนี้บ่ายโมงจะบ่ายสองแล้วครับ เมื่อเขาเศร้า
คือมีอากาศนี้วันนี้
อืม
คือมีอากาศไปแล้วเลยคืนนี้
อืม
ทุกคนนอน
แซ่บ หากิน มาเลือกค่ะใบนา ใบนาว่าไม่ได้รับ อย่างเกาะไว้หรอบอก สาวอึ่งอ่างส่งไม่ให้ อีโปมจะกินจะแซ่บจะแซ่บ ไปตลาดอยู่
เป็น
ไม่ได้ไปเองเลยบ่ได้ซื้อแนวอื่นจางจากเมนู
อืม
แล้วก็ออเดอร์ นกกระซิว ตาไม่ให้ตื่นเนาะ
ครับ มันโ
ถ้าก่อนนอนตีหนึ่งตีสองเนี่ยนะ มันเพราะอย่าลูกอย่านอนพร้อมกัน
บ่มีตัวความ
นอนมืดๆกันเลยพิตะ ทุตะชาแนล
เมื่อไหร่มาข้าง ตั้งนาฬิกาปลุกตีสี่ห้าสิบ
อืม
เพราะว่าเพื่อเพื่อพิษใจพิษตัวอีกสิบนาที
อืมฉันจะขึ้นกัน
<laughs> จัง จัง ว่ามันหนึ่งบอกใส่แบบ
ตั้งปลุกเจ็ดโมงเช้าแต่ว่านอนต่อตื่นขึ้นมาฟังคลิป
อืม
ว่ามีผู้ใดเว้าพื้นบ่มีผู้ใดด่าบ่มีผู้ใดเว้าให้บ่ แล้วก็นอนต่อจนฮอดเก้าโมง
ไม่ ไม่ได้เป็นหอดบ้าน
อืมมีแบบกินฮอดบ่ก่อนอันดับแรก
ขึ้นมา ในทางใดล่ะทางที่ดีทางที่บ่ดี
อืม
ที่หลายแบบ
จะได้ทำการบ้านถูก ถ้าว่ามีก็นอนฟังก็หลับไปเลย ถ้ามีก็สิตั้งใจฟัง
อิ่มแล้ว
กินทุกอย่าง อ่าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆที่ติดตามนะครับขอบคุณที่ฮักแพงขอบคุณที่เบิ้งแง่งแล้วก็ขอบคุณที่รักกันไม่มีวันจางนะครับผมขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจน้องเอนะครับขอบคุณทุกคนนะครับเดี๋ยวน้องเอจะมาเล่าสู่ฟังนะครับเรื่องต่อไปเป็นอย่างนะครับสี่คนไปไซกับสี่คน สี่คนไปไซกับสี่คนบ๊ายบายบาย สวัสดีครับ